OXCASH นวัตกรรมการเงินรูปแบบใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกการเงินของคุณให้มีรายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเครื่องมืออัจฉริยะ แล้ว OXCASH คืออะไร OXCASH คือแพลตฟอร์มเครือข่ายแบบกระจายอำนาจโดยสมบูรณ์ ตามสัญญาอัจฉริยะที่เชื่อมโยงผู้คนไปทั่วทุกมุมโลก แล้วก็เปิดโอกาสอันไร้ขีดจำกัดของระบบการเงินเศรษฐกิจแบบใหม่ ถือเป็นมิติใหม่ของสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งอนาคต และเวลานี้นะคะ OXCASH นั้นนับได้ว่าอยู่ในเมกะเทรนด์ระดับสากล กระแสมาแรงมากๆเลยค่ะ และก้าวทะยานเข้าสู่อันดับหนึ่งของโลกเรียบร้อยแล้ว เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และดิฉันเชื่อว่า OXCASH นั้นจะนำพาทุกท่านไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ OXCASH จะทำงานบนระบบเทคโนโลยีบล็อกเชน ซึ่งมีความโปร่งใสและปลอดภัยสูงมากๆ แล้วบล็อกเชนคืออะไร บล็อกเชนนั้นเป็นเทคโนโลยีการเก็บข้อมูลในการบันทึกธุรกรรม ที่มีความปลอดภัยสูงมากและมีความโปร่งใส ทำงานโดยไม่ผ่านตัวกลาง ทำงานบนระบบที่สามารถควบคุมได้ด้วยตนเอง โดยบล็อกเชนจะเก็บข้อมูลไว้ในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของคนทั่วไปที่อยู่ในระบบค่ะ ทำให้เครือข่าย decentralized หมายความว่าไม่มีตัวกลาง และไม่สามารถถูกควบคุมได้โดยธนาคารใดธนาคารหนึ่ง หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือว่ารัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการแทรกแซงข้อมูลได้ยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการที่จะแฮกเกอร์นั้นต้องแฮกข้อมูลของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในระบบเครือข่าย ซึ่งเป็นไปได้ยากมาก โดย OXCASH นะคะจะมีเหรียญคริปโตเคอเรนซีเป็นผู้ขับเคลื่อนค่ะ แล้วคริปโตเคอเรนซีคืออะไร คริปโตเคอเรนซีเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลประเภทหนึ่งค่ะ ที่มีการเข้ารหัสและมีราคากลางในการซื้อขาย แปรผันตามกลไกการตลาด และยังทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนมูลค่าผ่านโลกอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ และคำศัพท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ Smart Contract Smart Contract คือสัญญาอัจฉริยะ หรือว่าชุดคำสั่งทางคอมพิวเตอร์ ซึ่งโปรแกรมสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองเมื่อครบเงื่อนไขข้อตกลง จ่ายรายได้ตามข้อตกลงอัตโนมัติมีความถูกต้องคล่องตัวและโปร่งใส นอกจากนี้นะคะ Smart Contract เป็นโปรแกรมที่วิ่งอยู่บนบล็อกเชน สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้และที่สำคัญค่ะ ไม่มีใครสามารถเข้าไปแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงสัญญาที่ถูกเขียนไว้ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเก่าแก่ของ Smart Contract เช่น ตู้กดน้ำอัตโนมัติ หรือตู้เติมเงินโทรศัพท์ หรือจะเป็นตู้หยอดเหรียญซักผ้า เมื่อใส่เงินเข้าไปตามจำนวนที่กำหนดตามที่ระบบตั้งไว้ สินค้าก็จะออกมาโดยอัตโนมัติ และเครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่ง OXCASH นั้นเลือกใช้เหรียญ trx ของ Tron ในการขับเคลื่อนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ เหรียญคริปโตเคอเรนซีสกุลนี้จะมีความรวดเร็วในการประมวลผลธุรกรรมที่สูงมาก ถึง สองพัน รายการต่อวินาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และผู้ที่ก่อตั้งคือคุณจัสตินซันแห่งมูลนิธิทรอน ซึ่ง OXCASH นะคะ เป็นโปรเจกต์เครือข่ายของเหรียญคริปโตสกุลทรอน ที่ทำงานบนเทคโนโลยีบล็อกเชนนวัตกรรมการเงินที่ไร้ตัวกลางรับค่าตอบแทนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหรียญคริปโตเคอเรนซีจะเก็บในคริปโตเคอเรนซี Wallet Cryptocurrency Wallet ก็คือกระเป๋าเงินที่เก็บเหรียญสกุลเงินดิจิตอล ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกระเป๋าเงินที่เราใส่ธนบัตรนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ Cryptocurrency Wallet จะถูกเอาไว้เก็บสกุลเงิน Cryptocurrency เท่านั้น และต้องใช้รหัสผ่านทุกครั้งในการเข้าไป และนี่จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยรักษาความปลอดภัยของเหรียญคริปโตของตัวท่านเอง และท่านสามารถที่จะถอนเหรียญ TRX เป็นเงินบาทได้ที่กระดานสตางค์โปรนะคะ กระดานสตางค์โปรเป็นกระดานเทรดเพื่อการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลของสัญชาติไทยค่ะ เพื่อให้ทุกท่านสามารถโอนเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆไปยังกระดานอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าต่างประเทศ โดยค่าธรรมเนียมที่ถูกและรวดเร็วขึ้น กระดานสตางค์โปรได้รับใบอนุญาตจากศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือที่เรียกย่อๆว่ากลต.ค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะนำเหรียญ TRX มาถอนเป็นเงินบาทได้ และมีค่าธรรมเนียมที่ถูกและปลอดภัยด้วยนะคะ เมื่อเรารู้คำศัพท์และข้อมูลเกี่ยวกับ OXCASH แล้ว เรามาฟังในเรื่องของแผนรายได้กันดีกว่าค่ะว่า OXCASH นั้นสร้างรายได้ได้อย่างไร แล้วทำไมถึงเรียกว่านวัตกรรมที่สามารถทำให้ท่านมีอิสรภาพทางด้านการเงิน แล้วทำไม OXCASH เข้ามาในประเทศไทยได้เพียงแค่เดือนกว่า แต่กลับมีผู้สร้างรายได้หลักแสนบาทเกือบร้อยท่านแล้ว เรามาฟังข้อมูลกันดีกว่าค่ะ
ธุรกิจประเภทนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจมันเนาะใหม่ๆอาจจะงงๆโก๊ะๆนิดนึงมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้นะหรือว่าหลายๆคนที่เคยสัมผัสมาแล้วนะก็อาจจะมีประสบการณ์แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองเปิดใจดูเพราะว่า OXCASH ที่เราได้สัมผัสกันอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ OXCASH เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เรียกตามศัพท์ ของ โลกคริปโตโลกของบล็อกเชนเลยนะมันก็คือ Decentralized Networking นะ Protocol on Tron Blockchain นะโอ้ยชื่อยากมากอ่านก็ยากไม่ต้องไปจำครับจำง่ายๆคือ OXCASH ก็พอแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่า รูปแบบของการ ทำธุรกิจของ OXCASH เนี่ยเราจะต้องมาทำความเข้าใจกับมันนะครับ หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่า OXCASH เนี่ยมันคืออะไร เราก็คงจะต้องมา รู้แล้วว่าความเป็นอัจฉริยะของมันเนี่ยถ้าเราจับจุดมันได้นะความเป็นอัจฉริยะของมันเนี่ยว่าไอ้แพลตฟอร์มตัวเนี้ยมันมีความอัจฉริยะขนาดไหนนะเมื่อเรารู้นะความสามารถของมันแล้วเราเนี่ย สามารถที่จะขายแพลตฟอร์มเหล่านี้ให้กับคนที่สนใจที่จะเข้ามาทำธุรกิจได้เนี่ย มันก็จะเกิดรายได้ขึ้นมานะซึ่งเราเรียกกันว่าแผนการตลาดนะหรือว่า business plan ของ OXCASH นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะ ไอ้ตัวรายได้ที่เกิดจากการขายแพลตฟอร์มหรือว่าการแนะนำแพลตฟอร์ม OXCASH ออกไปเนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองข้อเองนะครับไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยนะหนึ่งนะรายได้แนะนำตรงนะอย่างที่เราพูดคือถ้าเราสามารถขายแพลตฟอร์มนี้ให้กับคนที่สนใจที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจเราได้เนี่ย นะตัว Smart Contract เนี่ยมันจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่เจ้าของคนที่เขียนขึ้นมาจ่ายให้เรานะครับ Smart Contract ที่มันชื่อว่า OXCASH เนี่ยมันทำหน้าที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เราอัตโนมัติและ real time ด้วยนะครับขายได้ปุ๊บมีการอัปเกรดปุ๊บค่าคอมมิชชั่นเข้าทันทีเมื่อค่าคอมมิชชั่นเข้าทันทีถอนเงินออกได้เลยไหม ถอนออกได้ทันทีด้วยเช่นกันนะครับอันที่สองนะรายได้เขาเรียกว่ารายได้จากการบริหารองค์กรนะตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หลายๆคนนะครับอาจจะมีทักษะในเรื่องของการทำงานที่แตกต่างกัน นะใครที่มีความสามารถในการขายนะหรือว่ามีการความสามารถในการแนะนำเนี่ยท่านก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเยอะพอสมควรนะแต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่ มีความสามารถในการบริหารองค์กรได้ด้วยนะบริหารองค์กรของท่านให้เจริญเติบโตนะท่านก็จะได้รับค่าบริหารองค์กรตรงนี้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ย OXCASH เนี่ยมันจ่ายออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม นะหลายๆคนก็งงอ้าวแล้วมันจะได้กำไรอะไรตรงไหน <laughs> อย่างที่บอกก็คือ Smart Contract มันไม่มีเจ้าของมันอยู่ข้างบนบล็อกเชนไปแล้วมันอยู่บนบล็อกเชนไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเหรียญไว้กับตัวมัน นะเพราะมันไม่มีนายจ้างมันไม่มีค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ไม่มีค่าอะไรทั้งหมดนะ เมื่อมีการทำธุรกรรมซื้อขายเข้าไปมันก็ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นออกมาให้หมดครับนะถ้า Smart Contract ใดบล็อกเชนใดที่ทำแล้วจ่ายไม่หมดเนี่ยสิครับมันเริ่มมีปัญหาว่าอ้าวไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเอาไปให้ใครจริงไหมแสดงว่ามันมีคนกลางอยู่สินะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องคิดตามนั่นเองนะครับมีอยู่สองข้อนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดูนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวอย่างให้กับท่านได้ดูแล้วกันว่า ค่าคอมมิชชั่นสองข้อเนี่ยเวลา Smart Contract มันจ่ายมันจ่ายตรงไหน ท่านซื้อแพลตฟอร์มตัวนี้เข้ามานะท่านซื้อเข้ามาด้วยเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อย TRX นะ สองร้อย TRX ก็ หนึ่งเหรียญของ TRX เนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยนะเอาเลขกลมๆนะคือประมาณสองบาทนะแต่ปัจจุบันนี้ก็สองบาทยี่สิบกว่าสตางค์ไปแล้วนะสองบาทยี่สิบตังค์สองบาทยี่สิบห้าตังค์ประมาณนี้นะตีกลมๆเป็นเลขสองแล้วกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราซื้อแพลตฟอร์มมันมันก็จะใช้เงินประมาณนี้แหละไม่เกินครับประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้นะหรือถ้าเกิดรวมค่าแก๊สหรือว่าค่าธรรมเนียมที่มันจะต้องใช้แล้วเนี่ยอย่างน้อยการเปิดแพลตฟอร์มครั้งแรกเนี่ยเราก็คงจะต้องใช้เหรียญประมาณสามร้อยสิบเหรียญนะ หลังจากที่เราเข้ามาสู่ธุรกิจนี้แล้วเราเนี่ย ไปแนะนำขายแพลตฟอร์มครับเขาเรียกว่าค่าแนะนำตรงนะพูดง่ายๆคือค่าแนะนำตรงก็คือขายแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นออกไปนั่นเองนะครับ นั้นเมื่อเราขายได้เนี่ยขายแพลตฟอร์มออกไป Smart Contract จำเลยครับว่า Smart Contract เป็นคนไทยมันเป็นคนทำงานให้เรานะ Smart Contract เนี่ยมันจ่ายค่าคอมมิชชั่นทันทีครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากไหนเช่นถ้าเราเนี่ยนะ ถ้าเราเนี่ย คนนี้ขายแพลตฟอร์มมาให้สองร้อยเหรียญนะก็จะคูณด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีแบบนี้นะครับ ดังนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยคือเท่าไหร่ครับคือแปดสิบเหรียญแปดสิบ TRX นั่นเองนี่คือวิธีการคิดคำนวณในเรื่องของค่าแนะนำนะดังนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูกโอนเข้า wallet เราทันที real time ด้วยนะแล้วเราสามารถถอนเงินออกได้เลยไหม ก็ได้เลยเช่นกันนะครับถอนเป็นเงินบาทนี่แหละนะครับ สมมติยกตัวอย่างอีกหนึ่งคนนะสมมติเราไปแนะนำนาย B นาย B ก็ซื้อแพลตฟอร์มเข้ามา Smart Contract ก็ทำงานเหมือนเดิมครับหน้าที่ของมันจ่ายค่าคอมมิชชั่นครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคนที่ขายแพลตฟอร์มได้นะครับนี่เขาเรียกว่ารายได้จากการแนะนำตรงหรือว่าขายแพลตฟอร์มนะถ้าขายได้สองคนเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหกสิบ TRX นะถ้าตีเป็นเงินไทยก็เอาเลขกลมๆมาสองไปคูณครับก็ประมาณเท่าไหร่ครับสามร้อยยี่สิบบาทสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องของขายแพลตฟอร์มดังนั้นในแพลตฟอร์มที่เราขายเนี่ยมันมีหลายราคานะมันมีหลายแพ็กเกจมันมีหลายกระดานแต่กระดานแรกเนี่ยที่ทุกคนจะเข้ามาคือกระดานสองร้อยหรือว่าแพ็กเกจสองร้อยมันจะมีแพ็กเกจสี่ร้อยก็มีครับมีแพ็กเกจแปดร้อยก็มีมีแพ็กเกจ หนึ่งพันหกร้อย ก็มีมีแพ็กเกจ สามพันสองร้อย ก็มีดังนั้นถ้าเกิดเราขายแพ็กเกจอะไรได้ก็แล้วแต่ครับให้เอาอะไรไปคูณครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นตามนั้นนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือข้อแรกเนาะอยากให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจนะครับแผนไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยครับในเรื่องของการจ่ายค่าคอมมิชชั่นมาดูข้อสอง มาดูข้อสองเนี่ยหลังจากที่ เราขายแพลตฟอร์มไปแล้วนะเราได้รับค่าคอมมิชชั่นตรงนั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับกลุ่มที่เราไปขายเนี่ยเขาก็จะมาสู่ในองค์กรของเรานะเช่นมาอยู่ในชั้นที่หนึ่งติดตัวเรานะ เราขายได้ในสองในสองก็จะมีชั้นที่หนึ่งติดตัวเราแบบนี้ดังนั้นในผังองค์กรเนี่ยครับมันจะมีทั้งหมดสี่ชั้น นะมันมีทั้งหมดสี่ชั้นนะผมเปิดให้ดูแบบนี้นี่ครับมันมีทั้งหมดสี่ชั้นแค่นี้ ดังนั้นในแต่ละชั้นเนี่ยจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นไม่เหมือนกัน นะชั้นที่หนึ่งจ่ายค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับ นะจ่ายค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันที่สองชั้นที่สองก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามคือ ยี่สิบ และชั้นที่สี่คือ ยี่สิบห้า นะ เอาอะไรไปคูณ เนี่ยเอาเลขอะไรไปคูณ มันเหมือนเดิมครับถ้าเราขายแพลตฟอร์มสองร้อยได้แล้วก็สองร้อยไปคูณครับ ถ้าเราขายแพลตฟอร์มสี่ร้อยได้แล้วก็เอาสี่ร้อยไปคูณครับนะอยู่ชั้นไหนก็เอาตัวเลขนั้นไปคูณแบบนี้ นะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องอ่า อ่าโทษทีสิ่งที่เราจะต้องจำก็คือในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นว่าไอ้ตรงเนี้ยนะที่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่แค่นี้ นะมีแค่นี้เองไม่ได้มีลึกกว่านี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูการบริหารองค์กรของเราว่า วันนี้ถ้าเกิดเราจะ ทำธุรกิจนะสิ่งหนึ่งเราเราต้องมีคือในเรื่องของความเป็นเถ้าแก่นะความเป็นเจ้าของธุรกิจว่าเฮ้ยเราเนี่ยอันนี้คือธุรกิจเรานะเราจะทำยังไงให้มันเติบโตนะ นะเช่นเดียวกันการทำ OXCASH เนี่ยถ้าเราเห็นว่าผังองค์กรมันมีอยู่แค่นี้ครับ ท่านไม่ต้องไปบริหารอย่างอื่น <laughs> เอาแค่นี้บริหารให้มันเต็มเนี่ยบริหารยังไงให้มันเต็มมีอยู่แค่นี้ครับถ้าเกิดท่านบริหารมันเต็มเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปตาม step เองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการแนะนำตรงนิดหนึ่งนะผมให้ดูอย่างนี้ครับ สมมติตอนตอนที่เราเข้าสู่ธุรกิจครั้งแรกเนาะนะอาจจะเป็นเรานี่แหละเราเข้าสู่ธุรกิจครั้งแรกแต่ก่อนเราก็ไม่มีองค์กรเหล่านี้ครับอยู่ภายใต้องค์กรเรา นะบางทีในหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เราแนะนำตรงเลยครับใครก็ไม่รู้ครับซึ่งเป็น upline ด้านบนเนี่ยเขาอาจจะแนะนำไปแล้วมันมีคนล้นลงมาเขาก็มาอยู่ภายใต้องค์กรของเราด้วย ดังนั้นเมื่อมีใครนะมาอยู่ภายใต้องค์กรเนี่ย เขาก็จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เราด้วย นะดังนั้นสิ่งที่ ให้เราดูครับว่าเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยอยู่ชั้นไหน แล้วแต่ละเม็ดอาจจะไม่ใช่เราแนะนำตรงอาจจะไม่ใช่คนที่เรารู้จักเลยก็ได้ แต่มันมาจากไหนครับมาจากการทำงานของแม่ทีมการทำงานของ upline นะที่อยู่สูงๆเราขึ้นไปแล้วก็ เขาล้นเขาเต็มถังเขาแบบนี้เขาเต็มนะคนกลุ่มเหล่านั้นครับก็จะลงมาต่อเราภายใต้องค์กรได้ด้วยเหมือนกันนะแต่สิ่งสำคัญเนี่ยตัวเราอย่างที่บอกว่าความเป็นเถ้าแก่เนี่ยเราก็ต้องทำอะไรครับบริหารธุรกิจของเราให้โตด้วยเราอาจจะต้องแนะนำนะหรือว่าขายฝึกขายแพลตฟอร์มนะถ้าใครได้ เข้าสภาตอนเช้าๆท่านก็จะได้ยินคำว่าขายพวงมาลัยนะท่านต้องฝึกขายพวงมาลัยนะฝึกขายแพลตฟอร์มไม่เป็นนะเพราะมันจะเกิดความชำนาญแก่ท่านนั่นเองนะครับทีนี้มาดูครับคนที่เราแนะนำตรงมา เขาอาจจะไม่ได้อยู่ชั้นนี้ก็ได้ เขาอาจจะสมมติว่าเราแนะนำคนมาหนึ่งคนนะ ถังนี้มันเต็มถังนี้มันเต็มหมดถังนี้มันเต็มหมดคนที่เราแนะนำมาอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ครับ ในสิบห้าเราแนะนำมาหนึ่งคน นะ บางคนก็อาจจะส่งไปอ้าวทำไมเขาไม่อยู่ติดเรา ผังบริหารองค์กรของ OXCASH เขาออกแบบมาแบบนี้ ว่ามันเป็นชั้นๆไปมีสี่ชั้นชั้นที่หนึ่งมีสองชั้นที่สองมีสี่ นะชั้นที่สี่มีแปด ชั้นที่หนึ่งมีสองชั้นที่สองมีสี่ชั้นที่สามมีแปดและชั้นที่สี่มีสิบหก สอง สี่ แปด สิบหกมีแค่นี้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดชั้นไหนมันเต็มมันก็จะไปลงตรงชั้นที่มันว่างอยู่ นะแล้วการวางผังองค์กรของ OXCASH เนี่ยมันจะวางผังให้เราอัตโนมัติวางจากซ้ายไปขวานะเช่นวางคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อ่านี่คือการทำหน้าที่ของมันนะให้เรารู้แล้วกันว่าไอ้เม็ดไหนอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ก็รับค่าคอมมิชชั่นไปตามนั้นนะครับ นี่เขาเรียกว่าค่าบริหารองค์กรนะครับ เดี๋ยวนั้นมาดูอีกคำหนึ่งว่าเอ๊ะอย่างที่บอกไว้ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถ เขาเรียกอะไรรับรายได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะรับรายได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะอย่างที่ภาษาธุรกิจที่เราเรียกกันว่าการรักษายอดนะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ สี่เม็ดสุดท้ายเนี่ยไอ้ตัว Smart Contract เนี่ยมันไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เรา นะมันไม่ได้จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เรานะแต่ถ้าเกิดสี่เม็ดสุดท้ายนี้เกิดจากเราแนะนำตรงเนี่ยมันจ่ายค่าคอมมิชชั่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแนะนำตรงแต่ค่าบริหารองค์กร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้จ่าย พอมันไม่ได้จ่ายปุ๊บมันเอาสี่เม็ดนี้ไปไหนมันจะเอาสองร้อยเหรียญนี้ครับไปต่ออายุให้เราเองอัตโนมัติ เห็นไหมโดยที่เราไม่ต้องเอาเงินเราไปซื้อ เพื่อที่จะต่ออายุแต่มันผูก Smart Contract เนี่ยต่ออายุให้เราเองอัตโนมัติดังนั้นตัวนี้ครับมันเหมือนเครื่องจักรในการทำเงินมันก็จะวนไปแบบนี้ไปเรื่อยถ้ามันเต็มผังครบทุกเม็ดมันก็จะต่ออายุให้เราเองอัตโนมัติพอต่ออายุเสร็จปุ๊บเป็นไงครับค่าคอมมิชชั่นที่มันลงอยู่ในนี้เรายังได้รับอีกไหมก็ยังได้รับอยู่นะเอาแล้วแล้วคนบอกว่าเอาแล้วจะเอาตรงไหนมาจ่ายล่ะท่านอย่าลืมนะว่าไอ้สี่เม็ดสุดท้ายมันมีมูลค่าสองร้อย TRX เพราะเขาไม่ได้จ่ายเราแต่เมื่อมันมาอยู่ในผังองค์กรปุ๊บก็เริ่มจ่ายตามแผนรายได้นั่นเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการต่ออายุอัตโนมัติหรือว่าที่เราเรียกกันว่า rerun rerun นะเช่นยกตัวอย่างเนี้ยสมมติว่าเราเต็มผังแล้ว มันเต็มทุกเม็ดไปแล้วครับมันก็จะไป ล้างกระดานขึ้นมาใหม่นะล้างล้างไอ้ตัว อ่าตัวนี้ขึ้นมาใหม่มันจะเจอแบบโล่งๆแบบนี้ครับดังนั้นใครที่เต็มผังเหมือนกันเขาก็จะขยับไปขึ้นผังใหม่นะแต่อยู่ในในผังของสองร้อยอยู่นะ เขาก็จะตามไปแบบนี้ครับเพราะทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเต็มผังเหมือนกับเราถูกไหม นะแต่อีกกรณีหนึ่งสมมติว่า อ่าสมมติว่าในหนึ่งเนี่ย ในหนึ่งเนี่ยมาก่อนแต่ในหนึ่งไม่ได้ทำธุรกิจอะไรครับในสามเนี่ยทำธุรกิจขยันมาก ดังนั้นในสามเต็มผังก่อนในหนึ่งได้ไหมได้ ในสามอาจจะเต็มผังก่อนในหนึ่งก็ได้ดังนั้นถ้าเกิดในสามเต็มผังก่อนเวลาในสามมาใหม่ในสามจะมาติดตัวเราทันที นะ ส่วนในหนึ่งเต็มเมื่อไหร่ค่อยขยับมาในหนึ่งอาจจะไปอยู่ชั้นที่สามชั้นที่สี่ก็ได้เต็มเมื่อไหร่ก็ค่อยวนรอบมาแบบนี้นั่นเองนะครับนี่คือเขาเรียกว่าไซเคิลเป็นรอบๆไปนั่นเองดังนั้นการทำงานของมันเนี่ยจะทำงานให้แบบตลอดชีพด้วยนะครับ ทีนี้มาดูหน้าตาของมันเป็นแบบนี้แหละ นะแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะเป็นผังๆแบบนี้เนาะผังองค์กรของเรานี่แหละผังสองร้อยผังสี่ร้อยผังแปดร้อยแบบนี้นะครับใครที่เริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจนะท่านสามารถที่จะเข้ามาศึกษานะโดยการซื้อแพลตฟอร์มแค่สองร้อยเข้ามาก่อนก็ได้ครับนะท่านไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนอะไรเยอะแยะครับแต่ให้ท่านเนี่ยเข้ามาศึกษา ถ้าท่านเห็นว่ามันคือโอกาสแล้วค่อยขยายนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเวลาเราเข้ามาลงทุนในแพลตฟอร์มสองร้อยเนี่ยมันเป็นเงินไม่ถึงพันแล้วณปัจจุบันนี้ก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทหกร้อยเก้าสิบบาทนะรวมค่าแก๊สค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะก็ประมาณหกร้อยเก้าสิบบาทคือสามร้อยสิบเหรียญ เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มทำงานถูกไหมเริ่มมีการขายแพลตฟอร์มไปเรื่อยๆนะองค์กรเราก็จะเริ่มโตไปเรื่อยๆพอองค์กรองค์กรเราโตเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะเอารายได้เนี่ยมาซื้อ แพลตฟอร์มอันที่สองผังสี่ร้อยเพิ่มเติมก็ได้ นะฮะไม่มีใครบังคับนะเอาที่เราสบายใจนะแต่ถ้าเกิดใครนะมีความสามารถนะท่านก็สามารถซื้อได้สามผังเลยซื้อพร้อมกันทีเดียวเลยนะแต่ท่านก็ต้องเก่งในเรื่องของการบริหารองค์กรถูกไหมท่านจะต้องบริหารองค์กรยังไงให้สามผังให้มันประสบความสำเร็จคนที่อยู่ในผังองค์กรของท่านเนี่ยท่านจะทำยังไงให้เขาประสบความสำเร็จด้วยนะหรือท่านจะซื้อทีเดียวห้าผังเลยได้ไหมก็ได้ครับนะอยู่ที่ความสามารถของเราไงนะอยู่ที่ความสามารถของเรานะแล้วแต่นะอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ซื้อทีเดียวห้าผังนะก็บริหารองค์กรไปนะครับทีนี้ผมจะพาท่านไปดูนะครับว่าการตรวจสอบระบบของ OXCASH เนี่ยนอกจากในเรื่องของการคุยบน PowerPoint แล้วเนี่ยเราอยากเข้าไปดูหน้าตามันนะมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมพาท่านไปนะครับนะซึ่งเหล่านี้ทุกท่านสามารถเข้ามาตรวจสอบได้เพราะมันเป็นสาธารณะครับมันเป็นสาธารณะนะใครก็ได้ครับสามารถเข้ามาตรวจสอบได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู ผังองค์กรในในการบริหารผังองค์กรของมันเนี่ยแพลตฟอร์มตัวนี้หน้าตามันเป็นยังไงไปดูของจริงกันนะครับผมให้ท่านไปดูเบอร์หนึ่งของโลกก่อนนะ ทำไม เราเข้าไปดูเบอร์หนึ่งของโลกได้ นะ เพราะมันคือสาธารณะครับมันคือ decentralized ครับมันไม่มีคนกลางที่จะมาห้ามเราว่าอย่าเข้าไปดูนะ ถูกไหมครับ มันไม่เหมือนในธุรกิจที่เราทำกันดูเราเคยเราเคยไหมเวลาเราทำธุรกิจตัวหนึ่งแล้วเราก็บอกว่าไหนๆขอดูค่าอ่าขอดูบัญชีของ upline หน่อยซิอะไรอย่างเงี้ย ขอดูผังองค์กรของแม่ทีมหน่อยซิอะไรประมาณ เราเคยดูได้ไหมครับ แต่ในบล็อกเชนเนี่ยมันดูได้ เพราะมันเป็นสาธารณะครับ ทุกๆท่านเนี่ยสามารถเข้ามาดูในผังองค์กรของคนได้ทั่วโลกครับเบอร์หนึ่งเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะแพลตฟอร์มนี้เปิดมาสามเดือนกว่าๆยังไม่สี่เดือนเนาะท่านจะเห็นนะว่า เบอร์หนึ่งเนี่ยรับค่าคอมมิชชั่นไปแล้วสองล้านกว่าเหรียญ สองล้านกว่าเหรียญเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ก็เอาเลขสองตีกลมๆไปเนาะท่านก็คูณเข้าไปสามเดือนครับนะก็สองล้านกว่าเหรียญแล้วนะแล้วหน้าตาของแพลตฟอร์มมันก็เป็นแบบนี้ครับเห็นไหมท่านก็จะเห็นว่ามันเป็นสองร้อยผังสองร้อยผังสี่ร้อยผังแปดร้อยผัง หนึ่งพันหกร้อย อันนี้คือแพลตฟอร์ม นะเปรียบเสมือนอะไรวันนี้อยากให้ทุกท่านลองจินตนาการดูว่า ท่านอยากหา งานหรือว่าธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ เวลาท่านทำมันแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับท่านโดยที่ ท่านไม่ต้องไปเฝ้ามัน นะผมยกตัวอย่างเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเจอกันเยอะครับนะในอพาร์ตเมนต์ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนแพลตฟอร์มตัวนี้หนึ่งแพลตฟอร์ม นะเครื่องซักผ้าหนึ่งตัว เวลาเราซื้อเครื่องซักผ้ามาเราก็ไปตั้งที่อพาร์ตเมนต์ดู แล้วก็มีคนมาใช้บริการแล้วเราก็คอยทำอะไรครับเก็บเหรียญเก็บอะไรที่มันอยู่ในในตู้ที่เขามาซัก นะถ้าเราซื้อสองเครื่อง นะเราซื้อเครื่องซักผ้าสองเครื่อง โอกาสที่เราจะได้รับ เหรียญจากค่าซักรีดเยอะไหมครับมันก็เยอะขึ้นไปด้วยนะมันก็เยอะขึ้นไปด้วย สามเครื่องสี่เครื่องก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไป นะเช่นเดียวกันในการซื้อแพลตฟอร์มเนี่ย นะแต่เขาไม่ได้บังคับนะถ้าเราซื้อหนึ่งแพลตฟอร์ม มันก็มีรายได้อยู่ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราซื้อสามแพลตฟอร์มมันก็เหมือนกับที่เราซื้อเครื่องซักผ้าเมื่อสักครู่นี้แหละครับ นะถ้าเราซื้อห้าแพลตฟอร์มก็เช่นเดียวกันครับ นะเราก็จะได้รับในเรื่องของเหรียญที่มีคนไปซักผ้าเยอะขึ้นได้รับค่าคอมมิชชั่นที่มันมากขึ้นเป็นเรื่องปกติครับนะเป็นเรื่องปกติ ทีนี้มาดูในผังองค์กร แบบว่าท่านจะเห็นนะมันจะมีหลากหลายเนาะสีสีเขียวสีแดงนะมีสีน้ำเงินด้วยนะแต่อันนี้ไม่มีสีน้ำเงินเพราะก็เป็นเบอร์หนึ่ง นะ ก็จะมีหลากหลายสีแบบเนี้ยอยู่เยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายสีเขียวนะก็คืออะไรครับขายเองแนะนำเองนะขายเองแนะนำเองก็มีค่าคอมมิชชั่นเยอะไหมเยอะเพราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนในที่แดงๆเนี่ยก็ไม่ได้ขายเองครับก็อาจจะเจอเม็ดเขียวเนี่ยนะเป็นคนไปขายก็ได้แต่บังเอิญเขาอยู่ในองค์กรของเรามันก็จะเกิดค่าอะไรครับค่าบริหารองค์กรนั่นเองนะครับมีอยู่แค่นี้ดังนั้นทุกผังเนี่ยมันคิดเหมือนกัน ถ้าขายได้ผังไหนนะก็เอา สี่สิบไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณผังนั้น นะก็ตัวเลขมันก็เพิ่มขึ้นถูกไหมอันนี้คือสองร้อยก็สองร้อยคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างจะคลิกเข้าไปดูที่ผังสองร้อยแล้วกัน นะไปดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมเห็นแค่ห้า หกเมตรเองนะดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวขออนุญาตผมต้องขออนุญาตยกตัวอย่างท่านนี้แล้วกันนะ ชื่นชมท่านนี้นะเพราะว่า ท่านเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาสู่ธุรกิจได้ยังไม่ถึงสองสัปดาห์นะแต่ก็สามารถที่จะสร้างนะค่าคอมมิชชั่นไปแล้วเขาเรียกว่าผู้นำแสนเหรียญไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเกินแสนเหรียญไปแล้วภายในระยะเวลาแค่ ไม่ถึงสองสัปดาห์ ท่านก็สามารถที่จะมีรับรายได้ไปแล้วแสนกว่าเหรียญนะถ้าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็เอาสองบาทคูณไปเนาะนะแล้วเงินนี้มันไม่ได้อยู่ในนี้นะโอนเข้าบัญชีธนาคารท่านไปเรียบร้อยแล้วนะ ท่านดูท่านจะเห็น ทำไมบางคนเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจบางคนมีรายได้เยอะบางคนมีรายได้น้อยท่านสังเกตแล้วกันนะเวลาเราเข้ามาดู ถ้าเราเข้ามาแล้วเขียวขจีนะสดชื่นนะ <laughs> สดชื่นเนาะนะเขียวขจีไปหมดเลยเหมือนต้นไม้ที่มันกำลังเจริญเติบโต เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่ายิ่งเราขายแพลตฟอร์มได้เยอะค่าคอมมิชชั่นก็ได้เยอะสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรครับต้นไม้ที่มันเจริญเติบโตนะเช่น ปลูกต้นมะม่วงไว้นะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเก็บผลมันแต่เมื่อมันออกดอกออกผล นะเราห้ามมันได้ไหมว่าอย่าออกดอกอย่าออกผลนะเราห้ามมันได้ไหมไม่ได้ดังนั้นวันหนึ่งข้างหน้าครับไอ้พวกเม็ดเขียวๆเนี่ยมันจะออกดอกออกผลมาเต็มเลยนะมาเต็มเลยดังนั้นเมื่อถึงวันนั้นแล้วท่านเนี่ยเหมือนกับ ท่านเก็บเกี่ยวผลกำไรที่มันเกิดขึ้นนะใหม่ๆอาจจะต้องทำอะไรครับลงแรงสักนิดนึงนะซึ่งธุรกิจประเภทนี้มันไม่มีคนกลางมันไม่เหมือนกับธุรกิจปัจจุบันที่เราเคยทำกันอยู่ แล้วธุรกิจประเภทนี้ครับมันจะมาปฏิวัติธุรกิจรูปแบบเดิมๆโดยสิ้นเชิง นะวันนี้ถือว่าทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้รูปแบบธุรกิจใหม่ๆนะท่านก็เก็บเกี่ยวเอาความรู้เหล่านี้ไปแล้วก็เอาไปใช้ในสิ่งที่ ที่มันถูกต้อง
ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง แต่บางครั้งเราไม่อาจแยกโอกาสออกจากความเสี่ยงได้ เพราะบางครั้งมันมาคู่กันค่ะ ถ้าไม่เสี่ยงอาจไม่มีทางได้โอกาส เสี่ยงรวยด้วยคริปโตดีกว่าเสี่ยงรวยด้วยหวยนะคะ ดิฉันเชื่อนะคะว่าการตัดสินใจของท่านในวันนี้ ที่จะลองทำ OXCASH ถึงแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจเพื่อที่จะเป็นการมาลองดู แต่ดิฉันเชื่อว่าในอนาคต OXCASH มันจะยิ่งใหญ่สำหรับคุณและคนที่คุณรักอย่างแน่นอนโอกาสที่ยิ่งใหญ่ทำสำเร็จครั้งเดียวเก็บเกี่ยวทั้งชีวิต ถ้าท่านปล่อยโอกาสนี้ผ่านไปน่าเสียดายสุดๆเลยนะคะ เพราะว่า OXCASH ถือเป็นรายได้แบบ Passive Income ที่เงินจะไหลเข้าไม่ว่าจะหลับหรือตื่น ซึ่ง OXCASH เปิดตัวได้ไม่กี่เดือน แต่มีผู้สร้างรายได้หลักแสนหลายร้อยคนแล้วนะคะ บางท่านทำแค่ เจ็ด วันก็คว้าเงินแสนมาแล้วก็มีนะคะ บางท่านทำหนึ่งเดือนรับเงินล้านก็มี ถือว่าเป็นโอกาสทองของผู้ที่สนใจจะเปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงินของคุณให้ดีขึ้น หรือสำหรับท่านที่สนใจที่จะสร้างรายได้เพิ่ม และหากสนใจที่จะลงทุน สามารถแอดไลน์ด้านล่างวิดีโอนี้เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มได้นะคะ หรือท่านสามารถติดต่อผู้ที่แชร์วิดีโอนี้ให้ท่านได้และ และมาร่วมเป็นทีมขับเคลื่อนทีมแรกรุ่นแรกด้วยกันนะคะ และขอให้ทุกท่านโชคดีและเป็นเศรษฐีทุกท่านทุกคนเลยค่ะ